ร่อนสองเที่ยแล้วบ่ปีนี้
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านเข้าสู่นะครับ ช่อง YouTube ครับผม ช่างต้อม ตอเกษตรยนต์ครับผมคลิปนี้พามาดูครับ ร้อยสิบห้านะครับอีซูร้อยสิบห้าเช็คช่วงล่างกันนะครับ เช็คช่วงล่างกันแบบจัดจะครับแบบ แบบว่า จับใบเลยสุหมองนะครับ ถึงที่ถึงเถียดกันเลยนะ นี่ครับ วิธีเช็คช่วงล่างนะครับของทีมงานนะครับ ถูไถการโยธาครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
โอ้ยศพก็บ่มี ก็ต้องพ่อแม่นเด้อ
ออกแล้วเด้อเด้อ
มันก็ไปแล้วเนาะ
ปาดถิ่นรอดใส่ฝาซอก ไม่พวกขี้ดอกเรื่องหลัง
เอาไว้ไว้เพราะเขาเอิ้นว่าโศกนี่
นั่นล่ะมันโต
พอพอตรวจสภาพผ่านบ่
ไม่มันไปอัดนี่ด้วย
อ่าก็ถือว่านะครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับทาง
เที่ยไม่ที่ของเที่ยไม่ที่ของ
การทำงานนะครับสำหรับธุรกิจรถดินรถหินก็แบบนี้แหละครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเพิ่นว่า คนขับปลอดภัยครับบ่มีหยังครับ เพราะว่า ประตูหยังกระจกหน้าพวกเขาออกแล้วนะครับสำหรับโดดออกนะครับ
โอ้มีโล่ความตัวนี่นะ
อืม
มีโล่ความมันเลยไปดีเต้
อ่ารู้สึกว่า น่าจะ ดำขึ้นมันล่มนะครับ ดำดำมันอ่อนหมดหรือจังไดมันล่ม
มันบ่ได้ดึงเนาะ
ก็ รอครับสิเดี๋ยวไปเอาแมคโครมาเก็บกู้กันครับ ในระหว่างนี้ก็ มันก็ได้บรรยากาศนะครับ แดดร่มลมตกแล้วก็ ทำการ แก้การถอนถ่านะครับ ระหว่างถ่าแมคโครนะครับ
โอ้น็อตมันก็ติด รุดเบิดละตัวนี่น็อต
อืมขันไว้นะลูกพี่ขันไว้นะ
โอ้ยเที่ยวแฮนเนาะ
มันมันมันเหยียบอหย่างอยู่บัดตะกี้อยู่นี่ฮะ เฮ้ยลูกพี่มองนี่มันโน่นอยู่บัดตะกี้
มันก็สินอนมันนอนน้อยๆนึงหนู
น้อยเดียวน้อยเดียว
รถไถรถไถเขาจะมาถากออกที่หลังบ่เนี่ย
แม่นรถไถถากที่หลังรถไถถากที่หลัง
โอ้ อ๋อ
ก็ถากอ้อมไปนี่นะ
โอ้
ก็เลยว่าเดี๋ยวมาเอาไอ้คืนแล้วจังเสียน เคลียร์ลง
เออ
ปุ่นลงไหลมาแต่ปุ่นไหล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 มา
อาสิถม
ว่าถอยบ่ได้ว่าซั่น
สิถมไปจังใดเนี่ย
ถอยบ่ได้บอกกันมันแกนก็ดอก
ลงจากลงเลย ไว้ควานลง ยุดลงเลย
อ่านะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผม ก็ ระวังรอการเก็บกู้ครับผม อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาครับผมสวัสดีครับผม